ช่วงนี้ถือว่าเป็นช่วงโค้งสุดท้ายของการเลือกตั้งและก็การออกเสียงประชามตินะครับทางคณะกรรมการการเลือกตั้งก็มีการกำชับทุกพื้นที่คุมเข้มการทำงานในการระดมผู้ตรวจการเลือกตั้งและตำรวจชุดเคลื่อนที่เร็วป้องกันการซื้อสิทธิ์ขายเสียงในการเลือกตั้งให้เป็นไปอย่างสุจริตพร้อมย้ำข้อห้ามสำคัญในวันเลือกตั้งล่วงหน้าหนึ่งกุมภาพันธ์นี้นะครับติดตามได้จากคลิปนี้ครับ
เลือกตั้งล่วงหน้าหนึ่งกุมภาพันธ์นี้ฟังให้ดีนะครับกกต.มีการย้ำกำชับทุกพื้นที่คุมเข้มโค้งสุดท้ายห้ามทำอะไรบ้างถ้าฝ่าฝืนมีโทษครับกกต.โดยนายณรงค์กลั่นวารินประธานกกต.ย้ำชัดช่วงโค้งสุดท้ายของการเลือกตั้งและประชามติระดมทั้งผู้ตรวจการเลือกตั้งและตำรวจชุดเคลื่อนที่เร็วป้องกันการซื้อสิทธิ์ขายเสียงให้การเลือกตั้งเป็นไปอย่างสุจริตเที่ยงธรรมมาถึงจุดสำคัญวันเลือกตั้งหนึ่งกุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบเก้านี้ถ้าเป็นประชามติรณรงค์ได้ตามปกติครับแต่ถ้าเป็นเรื่องของการเลือกตั้งสสล่วงหน้ามีข้อห้ามชัดเจนครับ แม้แต่การจัดเวทีดีเบตในช่วงเวลานี้ก็ต้องดูให้ชัดเจนว่าเข้าข่ายการหาเสียงหรือไม่ผู้จัดเองต้องประเมินให้รอบคอบด้วยนะครับ ในพื้นที่ของจังหวัด songkhla กกต.songkhla ได้มีการลงพื้นที่ตรวจความพร้อมหน่วยเลือกตั้งแล้วทั้งการอบรมเจ้าหน้าที่เรื่องของวัสดุอุปกรณ์รายชื่อผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งและขั้นตอนการส่งบัตรเลือกตั้งนอกเขตยืนยันว่าได้มีการเตรียมความพร้อมเป็นไปด้วยความเรียบร้อยนะครับหลังการเลือกตั้งเสร็จสิ้นนะครับการเลือกตั้งนอกเขตนั้นจะมีการส่งบัตรที่มีการเลือกตั้งเสร็จสิ้นจะส่งกลับไปยังจังหวัดต่างๆของผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งที่ประจำอยู่ครับ
เป็นการลงคะแนนล่วงหน้า ในวันที่หนึ่งที่จะถึงเนี่ยนะครับ เวลา แปดนาฬิกาถึง สิบเจ็ดนาฬิกา นะครับ ที่เลือกตั้งกลางก็จะมีการอำนวยความสะดวกอยู่แล้ว แต่สิ่งหนึ่งที่อยากให้เราได้มีการเตรียมตัวก่อน เช่นบัตรต่างๆเหล่านี้ครับ เตรียมให้พร้อมก่อนก่อนที่จะไป เพราะว่าที่เลือกตั้งกลางเนี่ย เป็นที่ที่มีผู้มีสิทธิ์มารวมตัวกันที่เดียว เหมือนของเขตเนี่ยครับ เขตเราเนี่ยมี ผู้มาแสดงตนลงทะเบียนไว้ประมาณหมื่นกว่าคน นะก็แสดงให้เห็นว่าจะมีการมารวมตัวกันที่จุดเดียวมีเยอะแน่นอน ฉะนั้นบางเรื่องถ้าหากว่าเกิดติดขัดในเรื่องเวลาต่างๆ เช่นเรามาช้านะ ก็อาจจะ มีปัญหาในการใช้สิทธิ์ได้ เหมือนมาเกินเวลาแบบนี้ก็ ก็ไม่สามารถใช้สิทธิ์ได้ ก็มาแต่เนิ่นๆ มีการเตรียมตัวมาแต่เนิ่นๆนะครับ คิดว่าฟ้าฝนก็น่าจะเป็นใจอยู่นะครับ
ส่วนเรื่องของการหาเสียงนั้นใครพบเบาะแสเรื่องการทุจริตซื้อสิทธิ์ขายเสียงให้แจ้งกกต.ได้ทันทีในการเลือกตั้งครั้งนี้ก็ขอให้ใช้สิทธิ์อย่างสุจริตเพื่ออนาคตของเราเองด้วยนะครับและขอฝากไปยังพี่น้องประชาชนที่จะไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งล่วงหน้า ให้เตรียมเอกสารหลักฐานบัตรแสดงตนให้พร้อมเพื่อเวลาในการเดินทางด้วยโดยเฉพาะหน่วยเลือกตั้งกลางในเขตเมืองครับที่คาดว่าจะมีผู้มาใช้สิทธิ์จำนวนมากขอเชิญชวนทุกคนออกไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งอย่างพร้อมเพรียงใช้สิทธิ์ของเราให้มีความหมายนะครับในการเลือกตั้งล่วงหน้าในวันที่หนึ่งกุมภาพันธ์นี้ครับและรวมไปถึงการเลือกตั้งในรอบปกตินะครับในวันที่แปดกุมภาพันธ์นี้ที่จะมีการเลือกตั้งสส และการออกเสียงลงประชามติครับ